สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการอ่านคำมุนถอยนะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันไหว้เจ้านะ อันนั้นก็เลยจะมารีวิวของเล่นชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าสลามอันนี้ญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ไม่ทราบนะคะ โอเคค่ะสำหรับ วันตรุษจีนที่นันอาจจะไม่ได้มารีวิวของนะคะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงนะคะซินเจียยุอีซินเนียโฮชัยนะคะ ซินเหนียนไข่เลอนะคะ ก็ สำหรับใครที่รู้คำภาษาจีนกลางก็น่าจะรู้นะคะ คนไหนที่จะไปแตะเอียก็ขอให้ตังค์เยอะๆนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยค่ะนั่นก็แกะมาได้แล้วนะคะ เอ่อสีมันดูแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกมั้ง อันนี้สีใสนะคะ เดี๋ยว เรามาลองจิ้มก่อนดีกว่า เฮ้ยเสียวอ่ะ เฮ้ยนิ่มมาก นิ่มมากมากเดี๋ยวแกะออกมาก่อน เฮ้ยนิ่มมากมากอ่ะ ขอขอดูก่อน อันนี้ของญี่ปุ่นหรือเกาหลีก็ไม่รู้ เฮ้ยมันนิ่มมาก ดิ เฮ้ยอยากไปซื้ออ่ะ อยากซื้อ อันนี้นะนั่นก็ซื้อ จากคนที่เขาไปญี่ปุ่นหรือเกาหลีมานี่แหละ เอ้ยนิ่มมาก นิ่มมากมาก เออ กลิ่นนะคะกลิ่นก็จะออกเป็น กลิ่นเหมือนยานิดหน่อยนะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเราจะมาจิ้มสลามกันนะคะ เสียงดังอ่ะเดี๋ยวมาซื้ออีก โอเคค่ะเดี๋ยว เราไปดู ดูดูเธอทำ ทำกับฉันได้ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองยืดกันโอเคค่ะวันนี้อันก็ใส่เสื้อสีแดงนะเนื่องจาก เป็นวันไหว้เจ้าเดี๋ยวโอ้ยเสียงรถฮะนันจะมายืดเนี่ยใส่มาก อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็มารีวิวเลย เฮ้ยมันแน่นมาก มันเป่าลูกโป่งได้นะ เฮ้ยรถรถรถ รถ ดูเนื้อมัน นี่นะ เฮ้ยต้องแนะนำให้ซื้อเลย เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันก่อน ตรงที่ไม่เห็นหน้าแล้วนะ จิ้มก่อน อะไรเนี่ย ผม เนื้อเด้งมากอะ เดี๋ยวเรามา ลองดูข้างหน้า ถ้าใครอยากซื้อนะแบบนี้ แต่ไม่ได้ซื้อเยอะนะแบบนี้ ไม่ได้ขายเยอะนะคะ ก็ถ้าจะอยากซื้ออะไรก็ ลอง อันนี้ดูโทรมา เฮ้ยเสียงจิ้มดีมากเลย อันนี้มันดูไม่ค่อยใส มันใสมาก เนี่ย อันนี้ต้องมากกว่าห้าขวบขึ้นนะคะ ให้ดูตรงนี้นะ ยังโฟกัสให้ เห็นเปล่านะ โอเคค่ะ เป็นหน้าแบบนี้นะปลาลูกโป่งได้เป็นเด็กหน้าปลาลูกโป่ง สวยมาก ใครอยากจะลองซื้อก็เดี๋ยวเราจะคุยอีกทีหนึ่งอาจจะมา ให้ อาจจะมาถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งนะว่าจะซื้ออะไรประมาณไหนดีนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกับสลามเกาหลีหรือญี่ปุ่น โอเคไม่รู้ประเทศไหนเหมือนกันนะโอเคค่ะเดี๋ยวไม่แน่จะมารีวิวว่าก่อนนี้นะสำหรับวันนี้ ก็บ๊ายบายบ๊ายบายขอสีใส โอเคค่ะบ๊ายบาย